วันนี้สี่สาวมาเก็บผลไม้นะคะ ดูแอปเปิลเยอะแยะเลย แต่ยังไม่สุกนะคะ เขายังไม่ให้เก็บ โอ้โห ดูดูดู อ๋อ เก็บลูกแพรนะคะ
พี่เห็นไหมลูกแพร
ไม่สุกแล้วเหรอ
Donc, vous voyez la pancarte blanche?
โอเค โอเค
Vous continuez, ça, c'est les poires.
โอเค
Donc, vous passez les arbres, puis vous allez voir un paquet d'échelles. Ça, c'est les poires.
โอเค โอเค
Pour les prunes, il faut prendre le chemin là, aller jusqu'au bout, puis vous allez voir mon collègue Daniel.
โอเค
Bonne cueillette.
ลูกแพรนะคะ ก็หวานนะคะ อร่อย
ตกลงมันไอ้นี่มีสารหรือเปล่ามันกินเนี่ย ค่ะ เราไม่ต้องกินข้าวแล้วพี่กินไอ้นี่ก็อิ่มแล้ว
ใช่
ใช่ไงแบบนี่ใส่ช็อกโกแลตนะใส่มีโอกาสชิมแล้วชิม
นี่ เจ๊ก็ขึ้นมาถึงตรงนี้เนี่ย
ลูกพูนดกมากนะคะ ดูจริงๆ อืม
ไม่รู้จะเก็บต้นไหนเพราะมีแต่ต้น
อร่อย หวานกรอบ นี่ภูมิขาว นี่ภูมิขาว
เอามาไฟค่ะมาไฟ
เดี๋ยวลองชิมต้นนี้ดูซิหวานไหม
เดี๋ยว
ไอ้นี่จะฝาดหวานต้นนี้จะฝาดหวาน
หวานต้นนี้หวาน
ต้นนี้ฝาด
มีเห็ดด้วย เก็บเห็ดหลังบ้านเหรอ
เห็ดเก็บเอง
อันเนี้ยเหรอ
แถวบ้านที่บ้านเหรอ ว้าว
ดีมากนะ
เก็บแช่แข็ง
ปีเนี้ยมาจากจานนี่หมดแล้ว
อร่อยทุกอย่าง
แกงไว้เยอะๆพี่ แกงเปิด
พ่อไปร้านเจ๊ไงไปได้
แต่แกงเองนะไม่เป็นเลยไอ้แกงเปิดเนี่ย
ใบไม่รับนะ
อย่างอื่นทำได้เหมือนหมดนะแต่แกงเปิดไม่ได้เลย
มีประโยชน์มาก
เราไปให้พี่อโนสองก่อน
แกก็บอกอยู่ว่า
สุสานน่ะคือไม่สบายน่ะเนาะ
ข้าวอร่อย อือฮึ
หน้าซีดเชียว
ที่นี่ก็อร่อย
อร่อยทุกอย่างเลย
อร่อย
อร่อย นี่ของใครของเจ๊เรามากัดตั้งเลยนะ
อืม
เราจะกัดต่อเลย อาหารภาคเหนือจะสู้ภาคเราไม่ได้หรอกนะ
ใช่
อาหารไทยอะ the best
อาหารไทยสู้ไอ้นี่ไม่ได้หรอก สู้อาหารแบบนี้ไม่ได้
นี่ก็คนไทยอ่ะ
เราเก็บแค่ดอกตุ่มๆนะ
อืม
พอไว้ใน ในตู้เย็นคือสองคืนมันบานเนี่ย
เหรอ
อืม
ชอบกิน
แต่นี่ทั้งอีสานทั้ง ไม่ใช่ไทยแท้ ตกลงพี่ ปีนี้จะไป
ไปไม่ดี
กลัวล้มเวลาที่เข้าป่า
อื ม
โอ้เอามั่งเอามั่งเอามั่ง
เดี๋ยวไปเก็บฟักทองเนี่ย
สี่ใบขาว
ดูฟักทองเก็บได้แล้วนะฮาโลวีน ฮาโลวีน
ดูค่ะ
ไปเก็บ
เออ
กับลูกแพร
ใช่ สวยจังเลย เสาร์นี้แอปเปิ้ล
โหแอปเปิลดกมาก
เดี๋ยว ไปถึงที่แล้วเราจะได้ถ่ายรูป
โอ้แต่ ช่วยมาถ่ายให้หน่อยสิ ถ่ายแบบ
อืมอร่อย
นี่ต้องลูกใหญ่ๆอย่างนี้ อย่างนี้
นี่นะคะ แอปเปิลการ่า
ว้าว
อืม อร่อยมาก หวานกรอบ
โอเคนะคะ หนูจะปีนต้นแล้วนะคะ
ลิง ลิง
ไม่ได้มาทุกครั้งต้องปีน เดี๋ยว
ปีแล้วปีแล้ว
ต้นเดียวก็เหลือเฟือแล้ว เราไปเก็บเยอะ หนูว่าทุกต้นมันก็เหมือนกันเลยเนาะรสชาติ
เหมือนกัน
เอาข้างล่างแล้วเพราะสงสารให้เขาเบาหน่อย หนักเกิน
โอ้โอ้นี่ตรงข้างล่างตรงนี้นะ เข้ามาตรงนี้
จ้าจ้าเดี๋ยว
ดกมาก
อยู่ไหนจ้า มองไม่เห็น
อยู่นี่ค่ะ
อร่อยไหมไอ้
ตัวตุ่นอยู่ไหน ตัวตุ่นอยู่ไหน
ตัวตุ่นอยู่นี่
นี่
เพ่นเข้าไปเอาลูกข้างในสองต้นนั้นเต็มเลย
อือหือ
ลูกน้องหวาน เออมา
ล่า
กะล่าเหมือนกันเหรอ ลูกใหญ่เนาะ
อืม ลูกใหญ่มาก
ทำไมไม่มีใครมาเก็บล่ะ ชิมดูสิเจ๊มาอร่อยไหม
ลองชิมดูสิ อร่อยไหม
ทำไมไม่มีใครมาเก็บอ่ะ
อืมก็อร่อยหมด
ที่มันเดินก็นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวนะคะ
มาแบบกันเองไม่ต้องสะสมสม
ตะกี้